ขยี้อนิเมะขอเสนอ จุดจบหอวชิระวายุ นะจ๊ะ อ่ะในเมื่อพูดถึงเรื่องของ นะเซียมยุทธเฟิ่งไปแล้วเนี่ย ไม่พูดถึงเซียมยุทธเหลยนะแห่งหอวชิระวายุ สักหน่อยมันก็คงไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราเนี่ย จะมาระลึกกันเลยว่าไอหอวชิระวายุเนี่ยทำไมมันถึงมีความแค้นกับเซียวเหยียนมาก แล้วทำไม นะองค์กรนี้ ถึงขนาดที่ว่า จะเขาเรียกว่าไงเซียวเหยียนเผลอเมื่อไหร่เนี่ยโดนเก็บเมื่อนั้นได้ล่ะ คลิปนี้จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ ต้องบอกงี้ก่อนว่านะครับจุดหมายปลายทางความเครียดแค้นของทั้งสองเนี่ยเกิดขึ้นมาจาก ตระกูลหานกับตระกูลหงตอนนั้นตระกูลหงนะครับ มีสิทธิ์ต้องบอกมี ทายาทที่ได้เป็นสิทธิ์ของหอวชิระวายุอุดร แล้วพอได้เป็นสิทธิ์ของหอวชิระวายุอุดรแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนะจาน แบบง่ายๆเลยไอ้ศิษย์คนนี้นะครับโดนตบ โดนเสี่ยวเหยียนจัดการ พอลูกศิษย์หอวชิระวายุอุดรเนี่ยโดนตบเสร็จ สิ่งที่ตามมาครับผู้อาวุโสที่ไปด้วย ห้าวหาญทนงองอาจซะเหลือเกินก็โดนตบอีกรอบหนึ่ง เสี่ยวเหยียนเนี่ยตบแบบชนิดที่ว่า ไม่เหลือเยื่อใยตบแบบหนักๆตบแบบให้จำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วสุดท้ายผู้อาวุโสคนนี้นะครับ ความอับอายเนี่ยมาถึงก้ากายสู่ชีวิตละก็ได้ทำการระเบิดตัวตายแม่งเลยไม่อยากอับอายไปมากกว่านี้โดนเด็กตบ พอผู้อาวุโสท่านนี้ตายห่าเรื่องนะไปถึงผู้อาวุโสอีก3ท่าน และผู้อาวุโสอีก3ท่านเนี่ยมีการสร้างตารางหรือว่าเป็นค่ายกลของหอวชิระวายุออกมา ผู้อาวุโส3ท่านนี้ครับ ก็บาดเจ็บสาหัสกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เสี่ยวเหยียนไม่ฆ่าเอาแค่บาดเจ็บพอนะเป็นการแบบบ่งบอกว่าเฮ้ยนี่คือการเตือนนะ นี่คือการเตือน สุดท้ายเนี่ย3ตัวนี้ก็วิ่งกลับไปที่หอวชิระวายุอุดร สุดท้ายนะประมุขหอเนี่ยอย่างเฟยเทียนทนไม่ได้ แบบเฮ้ยมันโหหักหน้าเราบรรดาเนี่ย ผู้อาวุโสของหอวชิระวายุแบบนี้ไม่ได้ เฟยเทียนก็เลยทำการจัดการนะออกตัวเองเลยตัวเองเป็นถึงระดับนะครับตอนนั้นบรรพบุรุษ ก็เสี่ยวเหยียนเนี่ยเป็นแค่ระดับจักรพรรดิ นะระดับบรรพบุรุษไล่ล่าระดับจักรพรรดิ เสี่ยวเหยียนไม่รู้นะต้องบอกเสี่ยวเหยียนไม่รู้ว่าไอ้ม้วนคัมภีร์ที่เขาได้มาเนี่ยมันมีตาประทับที่ถูกประทับโดยเป้ยเทียนก็เลยมันมี GPS ติดตัว หลังจากนะเสี่ยวเหยียนก็มาหาข่าวนั่งจิบน้ำชาอยู่ในโรงเตี๊ยมแบบสบายสบายอุลาแหละ เฟยเทียนก็มาแสดงตัวครับ แสดงตัวเสร็จปุ๊บ คุยกันได้แป๊บเดียวเสี่ยวเหยียนก็เพ่นเลยครับทีนี้รู้แล้วว่าความชิบหายมาเยือนแล้ว อยู่ไม่ได้ไปดิรออะไรนะครับถ้าอยู่ต่อเนี่ยจบ เสี่ยวเหยียนหนีไปเฟยเทียนเองก็ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนครับเนื่องจากตัวของคนที่ฝึกเคล็ดวิชาพวกสายฟ้านะครับพวกสายฟ้าอะไรพวกนี้มีความเร็วเป็นเลิศอยู่แล้ว เขาบอกเสี่ยวเหยียนหนีไม่รอดหรอกนะครับก็ไล่ตามเสี่ยวเหยียนไป ไล่ล่ากันอยู่พักหนึ่งสุดท้ายโดนเสี่ยวเหยียนใช้หัวหมอนะครับโยนม้วนคัมภีร์ออกเป็นสี่ เขาเรียกสี่ทิศเพื่อให้เฟยเทียนเนี่ยตามหาไม่เจอ แล้วตัวเองก็หนีไปได้ เฟยเทียนก็มีวิชาเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นเรียกว่าวิชานะครับ เขาเรียกว่า ตำแหน่ง3,000อัศนีบาทนิมิตกาย แต่มันสามารถแยกร่างได้ นะครับนี่คือขั้นสุดแล้วของ 3,000 อัศนีบาท ก็เลยทำการนะครับแยกร่างออกมาฟิงแล้วก็ร่างหนึ่งเนี่ยไปเก็บคัมภีร์อีกร่างหนึ่งตามเสี่ยวเหยียนไป สุดท้ายนะครับเชื่อไหมครับว่าความที่ตัวเขาคิดแบบนี้แหละมันเลยเกิดความชิบหายขึ้น ไอ้ที่เรียกว่าชิบหายเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ร่างที่มันเป็นเหมือนร่างจิตวิญญาณนะครับมันดันไปทำให้เสี่ยวเหยียนของเราเนี่ยรู้วิธีในการฝึก เคล็ดนับ 3,000 อัศนีบาทนิมิตกายทีแรกเนี่ยเสียแค่ 3,000 อัศนีบาทก็ว่าเจ็บแล้วรอบนี้นะครับยังประเคน 3,000 อัศนีบาทวิธีการเปิดเพื่อนะทำความเข้าใจเกี่ยววิชานี้ให้อีกเรียบร้อยครับเสี่ยวเหยียนก็เลย สบายอุราไป แล้วมันก็ไปต่อเนื่องกันแบบยาวๆครับตอนที่ เสี่ยวเหยียนของเรานั้นพยายามจะไปหาเซียมยุทธเฟิงและได้ข่าวมาจากลูกศิษย์ของเซียมยุทธเฟิงว่าเซียมยุทธเฟิงจะไปแสดงตัวในงาน นับแข่งขันของหอจาตุรทิศ เสี่ยวเหยียนก็ไปกับหลินเยี่ยนแหละเพื่อนซีกันนะคู่นี้เพื่อนซีกันพอไปถึงหอวชิระวายุปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลินเยี่ยนที่โรงการประลองกับโดนลอบทำร้ายโดยลูกศิษย์ของหอสัมปยภพศิษย์เอกเสี่ยวเหยียนรับไม่ได้ครับก็เลยทำการ ออกตัวปะทะกับไอ้คนนี้แหละนะครับไอ้ลูกศิษย์จากหอสัมปยภพ สุดท้ายแพ้ไอ้นั่นแพ้ไปเสี่ยวเหยียนชนะแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเสี่ยวเหยียนของเราครับดันการเป็นเปิดเผยตัวตนว่าข้าเนี่ยแหละเสี่ยวเหยียนผู้ขโมยเคล็ดวิชาจากหอวชิระวายุเป็นโจรสายปล้นสะดมเรียบร้อยครับหอวชิระวายุบอกอ้าวมึงมาเหยียบถึงที่เลยขนาดนี้เนี่ยจะเก็บไว้ไม่ได้ ก็เลยสั่งนะครับทางด้านเสี่ยวยุทธเหลยเนี่ยสั่งให้กับทางด้านเฟยเทียนผู้เป็นประมุขของหออุดรไปจัดการเด็ดเสี่ยวเหยียนซะ ในจังหวะที่เฟยเทียนนับกำลังจะออกโรงเซียวเหยียนของเราได้ชักไพ่ตายออกมานะครับถามเซียวยุเหลยว่าท่าน เคยเห็นสิ่งนี้ไหมเซียวยุเหลยด้วยความผ่านโลกมามากมาย ก็เลยบอกกลับไปว่าเฮ้ยไอ้หนูอย่าเอาข้าไปเกี่ยวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าอะไรประมาณนั้นอย่าเกี่ยวแต่พอเซียวเหยียนชักไม้ตายมานั่นแหละ นะครับเขาเรียกว่าเปิดการ์ดที่หมอบอยู่ปังเป็นแหวนเยาเฉิน เรียบร้อยครับเซียวยุทธเฟิงเนี่ยรีบวาร์ปมาหาเลยแล้วก็ถามกับเซียวเหยียนว่าเจ้าเป็นอะไรกับเขา นะครับ ลูกศิษย์อาจารย์ เรียบร้อย นะครับสุดท้ายเซียวยุทธเฟิงออกหน้าแทนเซียวเหยียน ทางด้านของเฟยเทียนที่เป็นระดับบรรพบุรุษเลยทำอะไรเซียวเหยียนบ่ได้ ไอ้ไม่ดิที่นะครับเลยทำอะไรเซียวเหยียนไม่ได้แล้ว พอทำอะไรเซียวเหยียนไม่ได้ คราวนี้ครับมันก็เลยออกไปในแนวของความบันเทิงเลย ทางด้านเซียวยุทธเหลยเนี่ยก็เลยแบบว่าเรื่องนี้เป็นบุญคุณความแค้นเซียวเหยียนแอบขโมยวิชาจากหอวชิระวายุของเรา มันต้องมีค่าชดใช้ คราวนี้เซียวยุทธเฟิงนะครับก็แบบไม่กลัวอาจจะทำไมล่ะ คนคนนี้ข้าจะปกป้องถึงที่สุดไม่ว่าจะเอาอะไรมาเข็นนะหรือจะเอาอะไรมาทับเนี่ยก็ไม่ยอม ทางด้านเซียวยุทธเหลยก็โมโหสุดท้ายก็เลยเอางี้แล้วกันถ้าเซียวเหยียนสามารถประลองชนะคนของข้าได้ เรื่องบุญคุณความแค้นนี้จะถือว่ายุติกัน ก็เลยสั่งให้เฟยเทียนไปประลองกับเซียวเหยียนเซียวยุทธเฟิงเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันคนละรุ่นกันเหมือนกับ เอารุ่นนะครับน้ำหนักแบบโอ้โห60ไปปะทะกับน้ำหนัก40เนี้ยมันต่างกันเกินไปนะครับมันไม่ได้ สุดท้ายคราวนี้ก็เลยต้องหาคนที่มีระดับใกล้เคียงนะครับสุดท้ายก็เป็นเฟิงชิงเอ๋อ คนจาก ทางด้านนะครับเป็นเผ่า หงฟ้าลงประลองสุดท้ายก็แพ้อีกแพ้พ่ายเย้าเย็บเขาเรียกว่าแพ้พ่ายแบบยับเยิน นับขายหน้าเซียวเหยียนเตะกระทืบเหยียบจนแบบเขาเรียกว่าไม่ถนอมบุผานะครับเอาให้เละนั่นเอง แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้ครับก็ยาวกันไปแบบยาวๆเลยหอวชิระวายุเนี่ยจะยาวไปทีนับจะเจอตอนที่เป็นสุสานเทพยุทธ นะครับตอนไปสุสานเทพยุทธกัน ก็ไปเจอกันอีกทีในนั้น คราวนี้พวกคราวนี้ประมุขเนี่ยไม่ใช่เซียนยุทธเหลยละเปลี่ยนเป็นเฟยเทียนขึ้นมาแทนนะเฟยเทียนได้รับตำแหน่งแทนไป เฟยเทียนขึ้นมาเป็นประมุขสุดท้ายเซียวเหยียนบอกว่านะหอวชิระวายุเนี่ยถึงขนาดจนตอต้องไอ้คนแบบนี้เนี่ยมาเป็นประมุขด้วยเหรอโอ้โหเป็นคำด่าที่แบบโคตรแสบซีด นับแสบซีดถึงซวง ในเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับตอนที่สุสานเนี่ยเสี่ยวเหยียนก็ได้กำไรหอวชิระวายุก็ขาดทุนแบบเดิมครับ แพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำแพ้ซาก เขาเรียกแพ้ไม่เบื่อ คราวนี้รู้แล้วนะครับว่าตัวเองแพ้เนี่ยยังหาเหาใส่ขวนหนักกว่าเดิมอีกคือตอนที่ ภาคีนะครับหมิงเหอเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้น ไอ สำนักนะครับเทียนหมิงก็ไปเชิญแต่ละสำนักที่มีความแค้นกับเสี่ยวเหยียนมาร่วมในงานนี้ด้วยรวมไปถึงหอวชิระวายุก็เข้าร่วมด้วยมองว่ามีเปรียบได้เหนือกว่า สุดท้ายนะตอนที่ ภาคีหมิงเหอเนี่ยร่ม หอวชิระวายุก็ไม่รอดครับเสี่ยวเหยียนไปกระทืบเองถึงที่เลย ไปเทียนก็บอกว่าเสี่ยวเหยียนทำแบบนี้เนี่ยมันจะรังแกกันเกินไปเสี่ยวเหยียนฟังแหละครับตอนกูแบบโอ้โหเดเวลยังไม่อัพเนี่ยพวกเองเนี่ยกระทืบฆ่าจนเละเทะนะพยายามไล่ล่ากันแบบเขาเรียกว่า ถึงพริกถึงคนถ้าเกิดเสี่ยวเหยียนไม่มีความเป็นลูกเจียมไม่มีความเป็นตัวบั๊กของเรื่องป่านนี้เสี่ยวเหยียนตายไม่รู้กี่รอบ คราวนี้พอถึงทีพี่แกบ้างเนี่ยล้างบางไซเฮียนเตียนเลยเอาจริงล้างแบบล้างไปเลยนะครับถ้าว่าหอวชิระวายุก็จะไม่มีในเขตเหนืออีกแล้วเขตเหนือจะไม่มีชื่อนะของคนจากหอวชิระวายุอีกเลย แล้วเสี่ยวเหยียนก็ยังไม่ลืมครับ ส่งผู้อาวุโสไปที่ตระกูลหานและถามกับตระกูลหานว่าพวกท่านอยากเป็นเจ้าแห่งเขตเหนือหรือเปล่านี่ แต่ต้องบอกว่าหานเย่หานเซ่เนี่ย ถ้าเกิดในใจนางตอบได้คงอยากเป็นเมียเสี่ยวเหยียนค่ะไม่อยากได้หรอกไอ้เจ้าแบบเป็นเจ้าทวีปในเขตเนี้ยอะไรประมาณนี้อยากเป็นเมียเสี่ยวเหยียนเอาจริงแต่ก็รู้ๆกันอยู่เสี่ยวเหยียนขึ้นถึงระดับเทพยุทธแล้วนะครับการจะไปเป็นแบบเมียของระดับเทพยุทธเนี่ยมันก็จะลำบากนิดนึงมันเคยมีคำพูดของควินเนอร์นะครับว่าถ้าพี่เสี่ยวเหยียนเป็นยอดยุทธแท้จริงนับยืนอยู่ในระดับสุดยอดผู้หญิงแทบทุกคนเนี่ย นับมีให้ท่านเลือกจนเบื่อแทบจะพีกายให้แล้วนะมันเป็นคำพูดของควินเนอร์ในรูปแบบนี้แหละว่าถ้าถึงระดับนั้นแล้วเนี่ยเสี่ยวเหยียนจิ้มได้เลยจะเอาคนไหนอะนะครับ สภาพก็ยังเราอย่างรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับว่าในใจเสี่ยวเหยียนมีแค่กี่คนเองนะครับ ก็ภรรยาหลักเนี่ยก็เรียกว่า2อนุอีก3นะครับกิ๊กอีกไม่รู้เท่าไหร่ไข่ไปไว้บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาจริง ก็ระยะเรื่องมันดูดิเอาแบบเอานับคนที่ว่าเสี่ยวเหยียนเนี่ยเจอผู้หญิงนับแล้วผู้หญิงชอบ นับตระกูลหาน1ตระกูลเย่1อ่ะ2แล้วอันนี้2แล้วนะ อันนี้แค่2นะครับ ในทวีปมัชฌิมเอาแค่นี้ก่อนมี2แล้วก็ยาวไปถึง ตระกูลตาล นะตระกูลตาล เนี่ยก็นับว่านับได้เหมือนกันแต่มันจะนับแบบ นับได้เยอะไหมมันนับไม่เยอะ นะครับเพราะว่า ถ้าจะให้นับกันมันจะมีตระกูลหนึ่งมันจะเป็นตระกูลตาเนี่ยนับได้แล้วก็ตระกูลไหนตระกูลหนึ่งเนี่ย นะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่ามีความสัมพันธ์ได้อยู่แต่ก็แค่แบบไม่ได้แบบเห็นชัดอะเหมือนกับคนที่ผมกล่าวออกมาทั้ง5คนนะครับ ไอ้พวก หยุนเจอเซียวอีเซียนหยาเฟยอย่างเงี้ย นะครับพวกนั้นหรือว่า ชัยหลินอย่างเงี้ยที่เป็นภรรยาหลักเลยพี่เหนยอย่างงี้นะครับอันนี้คือเด่นแต่ไม่เด่นเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับไม่ใช่แบบไม่เด่นเหมือนของเซียวเหยียนเนาะ คือแบบเซียวเหยียนเนี่ยทำแบบ เขาเรียกว่าไม่อยากมีพันธะใช้คำนั้นดีกว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันพูดแบบหลังคลิปให้มันสนุกสนุกนิดนึงอย่าไม่มีสีสัน นะจ๊ะนะไปแล้วครับ